FriendsCraft Official
โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยครับผมอยู่ผมแซฟโฟดีนนี่ครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge ก็คือ ถ้าผมเจอซอมบี้เท่ากับแพ้ทันทีเลยนะครับ หรือว่าจบคลิปนั่นเองนะครับผมเราไม่รีรออะไรเราก็เริ่มกันเถอะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ กด sub แล้วก็กดไลค์เยอะๆกันด้วยเข้าใจปะผมผมผมอยากให้ทุกคนแบบกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์น่ะ เออ ถ้าใครชอบตัวละครผมก็ <laughs> กดไลค์นะเอ้ย กดไลค์เข้าไหมโอเคเรามาตัดไม้หน่อยดีกว่าเราก็เล่นเหมือนเอาชีวิตรอดปกติแหละแต่แค่แค่ห้ามเจอซอมบี้ ถ้าเจอซอมบี้เท่ากับจบคลิปทันทีครับ อ่า ปึ๊บปึ๊บมา เราอ่าโอเคทำ pickaxe pickaxe แล้วก็ดาบ ปึ๊บ โอเค ในเอ่ยในเอ่ยปึ๊บพาขวาโอ้หมูเยอะดีปึ๊บหน้าหมู โอเค ตีไม่โดนโอเคได้มาสิบก็โอเคแล้วพอได้อยู่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราขุดหินนะครับผม อะไรเนี่ยถ้ำเหรอเนี่ยเดี๋ยว อู้โอเคจะทำละจะทำละ ปึ๊บ อ่า ฮะ อะไรวะ what คงจะไม่มีหรอกมั้งเราเราต้องหลีกเลี่ยงครับผมเราต้องหลีกเลี่ยงไว้เราจะเราจะไม่จงใจไปหาครับ ปึ๊บเตาเผา อ่ะ เออ เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เราจะมาทำติ๊กก็ปึ๊บ pickaxe <laughs> ค่าผิด เออ สองสามเอาใหม่ ครับใหม่ ปึ๊บปั๊บโอเค เราก็จะเอาอันนี้ มาเผาอันนี้ อ่าได้ละ พอเราขุดเหล็กเสร็จแล้วเราก็ต้องไปหาเพชรกัน อืมอร่อย เฮ้ยเกือบตก โอเคเอา อ่าเอาหาแค่นี้พอละแล้วก็เอาไปเผา โอเค เอ๊ะอะไรอ่ะ เออ skele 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 อู้ creeper ตกใจ ปึ๊บอืม อืม อืมกระตุกกระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึงอุ้ยได้ธนูมา จำ ปิ้ว เอ้า what ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยโอ้ยจะตาย จะตายอาหารอาหาร ซอมบี้อย่ามานะซอมบี้ ซอมบี้น้อยอย่าเพิ่งมานะ ไม่ใช่ซอมบี้น้อยดิซอมบี้ใหญ่แล้วอันเนี้ย อ่านี่ อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนอ่ะ อย่าบอกว่ามาทางทางไหนนะ อ่าเราปักไฟไปก่อน โอเค เราลงไปดีกว่าน่าจะปลอดภัยนะน่าจะไม่มีซอมบี้ลงอ๋อติดหัว น่าจะไม่มีซอมบี้ใช่ไหม โอเคดี ดีมากดีมากดีมาก เยี่ยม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  โอเค เฮ้ยเจอน้ำเยี่ยม เพราะว่าแถวนี้มันต้องมีเพชรแน่นอน ใช่ไหม เฮ้ยลาวาเสียงลาวาใกล้ๆ เราลงไปเลยดีกว่า ปึ๊บ ครับ มา อืม สัตว์เอ้ย <laughs> โอ้จบแล้ว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันแล้วผมเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปอีกคลิปนึงเยอะเกิน โอ้อะไรครับผม โอ้อ่ะยอมโดนตายดีกว่าเออ